โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านผมอยู่กับ Zero9 นะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอด นะผม ผมต้องขอบอกกันนะว่าผมขอยังไม่เล่นในเวอร์ชันล่าสุดนะ ในเวอร์ชันของตอนนี้คือล่าสุดคือ 1.8.8.1 มั้งนะ ตอนนี้ผมขอเล่นในเวอร์ชัน 1.15.2 อยู่นะว่าเครื่องผมมันไม่ไหว แต่ถ้าเครื่องผมไหวเมื่อไหร่ ก็น่าจะเป็นช่วงผมทำงานแหละถ้าเกิดว่าเครื่องผมไหวมีเวลาผมก็จะอัดคลิปเรื่อง Minecraft คืออาจจะไม่รู้จะอัปเดตหรือเปล่านะ อัปเดตเกม อาจจะอัปเดต map ให้เป็นล่าสุดบางทีอาจจะเล่นใหม่ลองดูนะ โอเค ตั้งชื่อให้รอด <laughs> คือกูต้องเอาชีวิตให้รอด โอเคนะผม ตอนนี้เราก็อยู่ใน map ไม่ใช่ใน map ใน โลกปกตินะ ก่อนอื่นเลยเรามาทุบบล็อกกันก่อนนะครับ โอเค หลังจากเราตัดต้นไม้เสร็จไปหนึ่งต้นนะ เดี๋ยวเราทำ อันนี้สักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผม <laughs> คุณผู้ชมครับ ตอนคือคลิปนี้คลิปเอาชีวิตรอด ของเนี่ยจะ on air ในปีหน้านะฮะ ก็คือในปี 2565 นะครับผม ก็คือปีหน้า อันนี้ผมอ่านในปีของ 2564 นะฮะ ผมอ่านในปี 2564 แต่จะ on ในปีหน้า ซึ่งปีหน้าในเดือนไหนไม่รู้นะฮะ แต่ผมจะอัดคลิปทิ้งไว้นะ เพราะมีหลายอย่างมากที่ผมต้องลงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาขุดหินแล้วก็ ไปทำนะ แต่เราจะขุดหินแบบทีเดียวไปเลยนะผม โอเค หลังจากที่เราขุดหินมาเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาคราฟของกันเลยดีกว่านะครับผม ว่าเรามีอะไรบ้าง มีที่นะ แล้วก็มีนี้ มีอันนี้นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ มีดาบไว้ป้องกันตัวนะผม แล้วก็มีฐานนะที่เราได้จับได้ไปขุดมานะฮะ โอเค เราได้ของแล้วนะครับผม เอ้ย เดี๋ยว ลืมเตา furnace นี่ไง เตา คือเขา furnace furnace นะ ลืม furnace เดี๋ยวลืม furnace โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทั้ง3อุปกรณ์แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรา ผมว่าผมจะถามตรงนี้ก่อนนะ ผมต้องไปสำรวจแล้วว่ามีตรงไหนบ้างนะครับผม โอ้ ตอนนี้มาหอแล้วนะฮะ เดี๋ยวฉันให้ฉันทำงานก่อนสิ วันนี้เสร็จนะ เดี๋ยวผมขอไปสำรวจสักแป๊บนึงนะว่ามีอะไรบ้าง ระหว่างสำรวจเราต้องหาพื้นที่ที่เป็นหญ้าสักหน่อยแล้ว โอ้ไม่มีหญ้าเลยเหรอวะ โอ้ไม่มีหญ้า เอ้ย เจอหญ้า โอ้เจอเมล็ดเจอเมล็ด เป็นอะไรที่ดีนะผมเจอเมล็ด โอ้โห โอ้โห โอเค เจอเมล็ด3เมล็ด คือมันเป็นอะไรที่ดีอะ เอาง่ายๆ นะ ระหว่างที่เราจะเจอเมล็ดใช่ไหม เดี๋ยวเรา สำรวจก่อนนะฮะว่า ตรงนี้มันเป็นบ่อมันไม่ใช่เป็นบ่อดิมันเป็นเหมือนทะเลสาบนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปที่จุดนี้ก่อนนะครับผม คือจุดนี้คือเป็นจุดที่ โอ้เดี๋ยวนะ เจอกับน้ำทะเลใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่เจอน้ำทะเล <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปขุด ถ่านกันนะฮะ โอเคหลังจากที่เราเอาถ่านเสร็จแล้วนะฮะก็ตอนนี้ได้21ก้อนโอ้ถือว่าดีนะ ว้าว เฮ้ยพื้นที่กว้างว่ะ โอเคเดี๋ยวเรา ทำฟาร์มก่อนนะฮะแบบนี้นะผมทำฟาร์มแบบนี้นะฮะปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปรับทอสไว้สักหน่อยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าพื้นที่ไหนบ้างที่เราสามารถทำเป็นบ้านได้นะครับผมจะไม่เอาบ้านใหญ่โตนะเพราะว่า มันไม่จำเป็นนะโอ้โห โอ้โห สุดยอดโอ้ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ โอ้เจอทองเจ้าลูกผี อุ้ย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  skill เดี๋ยวผมว่าผมไปขุดไม้ไปตัดไม้ก่อนนะเดี๋ยวผมขอไปตัดไม้ที่แบบว่า คือ ให้ไม้เยอะก่อนนะอู้มีหมูด้วยมีหมูด้วย เฮ้ยมีหมูอุ้ย มีวัวด้วย แจมสิลูก โอเคเดี๋ยวเราตัดไม้ก่อนนะฮะ โอเคผมคิดว่าผมได้เยอะแล้วแหละไอ้ไม้เนี่ยมันได้เยอะมากๆแล้วนะฮะ ต่อไปผมขออุ๊จะค่ำเดี๋ยวผมว่ามันจะค่ำว่ะ ใช่ มันรู้สึกจะค่ำโอเคเดี๋ยวเราปุ๊บหา ไม่ได้เข้านะ ผมเอาชีวิตเราไม่เคยที่จะจบซีรีส์สักทีเลยที่แบบว่าสัก10 ถึง 20เนี่ยเพราะมันหมดไฟเอาง่ายๆคือมันหมดไฟนะฮะ มันยังไงอ่ะแบบ วิวมันน้อยแล้วก็ ซับมันขึ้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 นลงลงอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต อยู่ในถ้ำก่อนนะเพราะว่าผมไม่รู้จะอยู่ไหนจริงๆถ้ำแบบจำเป็นก่อนถ้ำแบบจำเป็น โอเคเราปักท็อสไว้ที่บริเวณกว้างๆก่อนนะแล้วก็ เอาท็อสไว้สักหน่อยนะผมโอเค แล้วก็ผมออกนะ คือผม ในของเกมในของในคลิป อะไรนะเขาเรียกว่า คลิปไม่ใช่คลิปของในเกมเบอร์แล้วนะดึกเรื่องเบอร์ ในเกมล่าสุดไม่ใช่ล่าสุดใน16 1.16อ่ะผมทำแล้ว ผมเข้าไปแล้วมันแหลกมากจนผมเล่นไม่ได้ผมเลยต้องกลับมาเล่น 1.15.2 1.15.2 คือมันสามารถมันไม่แหลกมากเท่าไหร่ผมก็เลยพอจะเล่นได้ไง โอเค ผมว่าอยากทำซีรีส์แบบจริงจังแบบจริงจังจริงๆอ่ะ เห็นใช่ไหม เห็นเราใช่ไหมเธอ เห็นเราก็เห็นเธอเหมือนกัน ใช่แล้วก็เห็นเธอเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเรา เอาของไปแค่นี้ก่อนนะฮะแล้วก็ไปแค่นี้นะผมโอ้โห ผมว่าใน part นี้คงน่าจะไม่ได้เยอะว่ะโอ้โห โอ้โห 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 โอ้โหโอ้โห โอ้ย เดี๋ยวมันไม่ใช่ธรรมดาละ โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วเธอ ซอมบี้เยอะมาก โอ้ โห เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ โอ้โหเดี๋ยว ซอมบี้เยอะเกินไปซอมบี้เยอะเกิน โอเคหลังจากที่เราพักฟื้นร่างกายเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเรามาทำ ฟาร์มก่อนนะครับผม ซึ่งฟาร์มแบบนี้ ทำยังไงดี ทำยังไงลาย โอ้ยโอ้ อย่าเบ่งอย่าเบ่งขี้อย่าเบ่งขี้เยอะอย่าเบ่งขี้เยอะไม่งั้นมันไม่ได้อย่าเบ่งขี้เยอะ คิดเหรอว่าฉันจะทำให้เธอ เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยกูจะตายแบบนี้ไม่ได้นะตอนแรกเนี่ยระหว่างเช้า ผมขอกดลงไปดิ เพื่อหาแร่หาอะไร ดีกว่านะฮะหา เขาเรียกว่าหาแร่ นะครับผม เอาชีวิตรอดนี้ผมไม่ก็ไม่อะไรจะมากมายนะเพราะผมเอาชีวิตรอดมาเยอะแล้วแหละผมก็อยากจะให้มันแบบมีชีวิตรอดที่ดีๆนะฮะแล้วมี episode เยอะๆแล้วผมต้องขอไปด้วยนะที่ อัพคลิปไม่สม่ำเสมอบางทีก็ห่างหายบ้างบางทีก็แบบ ไม่ลงคลิปบ้างบางทีก็ ลงคลิปบ้างเป็นอาทิตย์เดือนนึงลง 2-3 คลิปอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ลงมาสม่ำเสมอเนาะ แล้วอย่างคือมันผมก็ไม่ค่อยดีไง ตอนนี้คือผมไม่ได้ใช้ไมค์โน้ตบุ๊กนะ ถ้าเกิดไมค์กล้องไม่ต้องแปลกใจหรอกมันเป็นไมค์โทรศัพท์ ไม่ต้องงง คือผมใช้ไมค์โทรศัพท์ในการอัดคลิป แต่คอมในการอัดคลิปผมไม่ใช่ใช้โทรศัพท์ในการอัดคลิปใส่คอมนะแบบถ่ายคอมอย่างเงี้ยไม่ใช่นะถ่ายโน้ตบุ๊กไม่ใช่นะ <laughs> โอเคหลังจากที่เรา ขุดหินขุดแร่ธาตุเสร็จ อุ๊ยพัง อุปกรณ์พังครับอุปกรณ์พังเราต้องรีบไปซ่อมเราต้องรีบไปซ่อมนะครับ โอ้เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว ไม่ถึงว่า creeper หาเอ้ย1 2 3 1เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเฮ้ยไหน มันอยู่ไหน เดี๋ยวเราต้องหาของกินก่อนนะไม่งั้นนี่คือแบบลงไม่ได้แน่นอนสภาพแบบนี้กูลายกูซีมอกแท่งแน่ๆนะ เฮ้ยมันเป็นป่าเลย ว้าว เฮ้ยถือว่าดีนะ ถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดี เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่มี อะไรเลยเหรอทรงสัตว์อะไร แบบพวกหมูหมูมาอะไรพวกแบบหมูอะไรมาวัวเนี่ย กูหิวกูหิว ฉันจะหิวขออีกตัว ขออีกสักตัวเผากันกว่านะครับผมเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห นั่น ตีว่ะ มันไส้มือขอถ่ายก่อนนะครับผมโอเคคืออันเนี้ยเดี๋ยวผมขอให้พันค่าตรงนี้ก่อนนะพอได้ค่าแบบจำนวนนี้จริงๆเนี่ยผมจะทำเป็นฟาร์มข้าวแบบมหึมามื้อนี้กูต้องได้กินให้อิ่ม เอือ อ๋อ ผมว่าคลิปนี้มันก็น่าจะนานพอสมควรแล้วเนาะ แต่มันยังไม่ได้เหล็กอะผมไม่ได้เหล็กอะ อู้เจอเหล็กแล้ว เจอเหล็กเจอเหล็ก เจอเหล็กเจอเหล็กเจอเหล็ก อ่ะ เจอเหล็กก็เดียวแล้วมันก็ โอเค ก็น่าจะ เวลาน่าจะพอสมควรแล้วเนาะ โอเคนะผมก็ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์แล้วก็กด subscribe ในช่อง <laughs> Zero9 นะครับ โอเคก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผม แล้วก็ขอบคุณที่ยังติดตามมากันมาตลอดนะฮะก็ผมจะสร้างผลงานดีๆให้กับคุณผู้ชมให้ได้ดูเยอะนะผมแล้วผมก็จะอัปเดต ผมก็จะพยายาม ทำคลิปและทำทุกอย่าง เพื่อให้มันดียิ่งขึ้นนะฮะก็ผมก็จะใกล้ที่จะจบแล้วนะฮะ โอเคก็สำหรับนี้ขอต้อนรับก่อนใช่ไหมสวัสดีครับบ๊ายบาย